ไม่ใช่
ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
ใช่
โอ้ยมันยังงัดกูกลับมาอีก let's go สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่าบิลโลนะครับเป็น offlane กับ jungle สองตำแหน่งนี้นะครับแต่วันนี้เราจะมาเล่นในตำแหน่งของ offlane นะครับจุดเด่นของบิลโลนะครับผมบอกเลยว่า weak ของ offlane นะคือ weak weak ครับมันไม่จำเป็นต้องใช้ flicker นะครับเพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะพิ้วอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะมี skill หนึ่งที่จะ dash skill สองที่จะ dash นะครับแล้วก็ cooldown ที่ค่อนข้างไวนะครับมันพิ้วมากครับ weak เลยคือตอบโจทย์ที่สุดครับยิ่งเป็น offlane นะครับแม่งยิ่งป่วนกด weak แล้วเข้ามานัวยังไงก็ได้นัวแน่นอนนะครับไปดู item กันนะครับว่า offlane เราจะออกอะไรนะครับสองชิ้นที่สำคัญนะครับลองกินุสลองกินุสอาจจะไม่สำคัญเท่าไหร่ดาบอึดเราเนี่ยสำคัญมากนะครับสำหรับบิลโลถ้าไม่มีดาบอึดบิลโลจะบางมากและเราจะไม่ได้ combo ครับตัวละครส่วนใหญ่เป็นฉีอ่ะฉีฉี one shot ถูกป่ะ สไลด์ผลักปั้งเรากดดาบอึดช็อตนั้นฉีหมดเราสู้ได้แลดกีล่าอ่าเหยียบเราเรากดดาบอึดเราสวนกีล่าได้ดังนั้นดาบอึดเนี่ยเป็นตัวเคาน์เตอร์ทุกอย่างเลยครับ ชิ้นต่อไปผมแนะนำเป็นโอดินวิวนะครับส่วนตัวผมใช้โอดินวิวแล้วมันรู้สึกว่ามันวิ่งเร็วเวลาเข้าออกเนี่ยไวชิ้นต่อไปคือทอยเกาะเกิดอย่าลืมสับของกันด้วยนะครับพลังแฝงนะครับพลังแฝงมีอย่างเดียวเลยครับ Devil Awake นะครับ rune เป็นจอกเกาะร้อยนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับฝาก Richman Shop ไว้หน่อยนะครับผมเว็บเติมเกมราคาถูกคุณภาพดีโคตรเร็วนะผ่อนได้มีเงินคืนนะครับวิธีเติมเกมกับใช้โค้ดของ Richman Shop ขั้นตอนแรกเราจะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ richmanshop dot com เลือกเกมที่ต้องการเติมนะครับแล้วก็กรอกข้อมูลสำหรับเติมเกมนะครับเลือกช่องทางการชำระเงินนะครับแล้วก็แพ็คที่เราต้องการจะซื้อจากนั้นกดดำเนินการและกดยอมรับเงื่อนไขหลังจากนั้นนะครับเราจะสามารถใส่โค้ดได้โค้ดเนี่ยอยู่ใต้คลิปเอาโค้ดช่องของผมเนี่ยไปใส่นะครับก็จะได้ส่วนลดแถมเนี่ยถ้าคุณเนี่ยมี Richman Coin สามารถใช้ลดได้อีกเมื่อเรากรอกโค้ดหรือว่าส่วนลดของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วระบบจะทำการคำนวณส่วนลดสามารถชำระได้ตามปกติง่ายๆแค่นี้นะครับคุณก็จะได้ส่วนลดจากโค้ดคูปองแล้วนะครับเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนต้อง Richman Shop เท่านั้น บิวโลวิวบิวโล off ฉลาม offlane นะครับอ่ะแล้วเราก็อยู่กับน้องเจสันนะครับผม
สวัสดีครับ
อ่ะไปติดตามน้องกันด้วยนะไอเจม stream ที่ไหนหรือว่าลงคลิปที่ไหนนะ
มีลงคลิปในแอปแดงแล้วก็ stream ในในทั้งแอปแดงและแอปดำนะครับชื่อเจเจสันนะครับผม
อ่าขึ้น ขึ้นหน้าจอไป ติดตามน้องแล้วก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับเออ อ่ะ บิวโลนะครับมันค่อนข้างที่จะเก่งเวลหนึ่งเนี่ยเก่งมากๆนะครับเวลหนึ่งเก่งมากๆเราจะเปิดโอกาสตอนเวลหนึ่งแหละแต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยบวกหรอกมี ไม่มีใครบวกกันหรอกครับกับบิวโลเวลหนึ่ง บวกไม่คุ้มเดี๋ยวเราดูก็ได้ เออเราจะ เบียดเบียดได้หมดเลยนะ ตัวกลัวตัวเติมไม่ใช่หรอก
เออก็กลัวเหมือนกัน แล้วมาด้วย
ค่อนข้างช้าครับวีระเอคีร่า พอพอพอ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
พอละพอละ ไป พร้อม let's go ขอสวยๆเจมส์ต้นเกม
เฮ้ยเวลสามซิปทำไงให้สวยวะ
เลนกลางของเราถูกโจมตี
กูสินะ
จริงจริงจริง
โอ้ยไปไม่ถึงคีล่าว่ะ โอ้ยับ
เหมือนวิ่งชนรถสิบล้อเลย
ไม่มีวีกอะไม่ห้าวดีกว่าข้างล่างเข้าตรงกลางบวกเลยครับ คีล่าน่าจะอยู่ล่างนะตรงกลางบวกคีล่าไม่โผล่อ่ะคีล่าโผล่แล้วมา
ถอยช่วยดู
เอา dark เอ้ยเจมอะไรอะไรอะ กูต้องถอยว่ะผมไม่มี mana รอกูรอ อ้าว อ้าว
มันปล่อยรีเหรอคืออะไรอ่ะ
ไปเรีย
เออ
ระวังป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตีได้นะ
โจมตี
คีล่าติคีล่าติ
ฮายาเตะ
อ่ะคี
แนว
แป๊บนึงมัน
ล่าตีหมด
ป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอ้ไมจี ไมจีเล่นทอดทิ้งผมเลยอะครับ <laughs>
ผู้อ่อนแอมักมีชะตากรรมที่โหดร้าย
โอ้โหบันไล
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาเจ้ามาเจ้า เจมส์ทำอะไรสักอย่าง
อยู่ช่วยอยู่ช่วยทุกอย่างเลย บังบังบัตรก็บังแล้วอะให้ต่อ
<laughs> เจอกูลำมาดิไอสัตว์นิ้วกูงอน โอ้ยต้องเคลียร์การก่อนนะไม่งั้นเหนื่อยแน่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
สวย
ลากมาไปต่างโลกอ่ะ รู้จักปะว้าไปต่างโลกอ่ะอีล่าไอ้ยีน่าบอกไอ้เฮียอยู่ที่ไหนครับตอนนี้ แต่ว่าให้กูโชว์ด้วยเว้ย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่เหรอ ใช่
น่าจะได้
ใช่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 เลย
ไม่ใช่ว่ะ
ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
ใช่
โอ้ยมันยังงัดกูกลับมาอีก let's go เกือบ
ไม่มีมุมเลยไม่ถึงตรงนั้นอ่ะ
ไม่เป็นไรน้อง ใช่ไหมล่ะเฮียฉลามขย้ำขนาดนี้ นี่กดแค่วีคนะนี่ไม่ได้กดดาบอึด
โจมตีป้อมศัตรูเลย
มีตัวใหญ่วะ โหกูยังไม่มี กันเวทเลยอะมีนิดหน่อยอะกูมีนิดหน่อยอะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ค่อยๆครับค่อยๆผมจะไม่รีบไม่ค่อยรีบครับ เราจะเล่นอยู่แผงหลังซะส่วนใหญ่ครับ
โจมตีบ้านศัตรูเลย
มาไม่พอว่ะกูเกี่ยวมาให้แล้วจบเลยดิโอ้โหเจมมี่ มาไม่มี
พอยัง
พอ
โอ้โหนาคอนให้วับบูพี่ด้วยนะ
เออรู้นี่หว่าใครแบก อย่าเลยเจม ไม่ต้องรีบหรอกหลุมเราเยอะเราฟาร์มหลุมเราก่อนครับ
พื้นที่ของข้า ดิ่งสู่ท้องทะเล อาจหยุดยั้งข้าได้
เล่นได้นะคิดล่าเหมือนติดละ เอาดิถ้าไม่อยากเล่นก็ให้ให้แม่งหน่อย
ป้อมเลน Dark ของเรา
จัดให้มันหน่อยถ้าไม่อยากเล่นนะจัดให้มันหน่อย โอ้โหกูมีกูไม่กลัวอะไรเลยอ่ะกูมีดาบปืดกับวีกอ่ะ
มันช่างดีจริง
นี่อะไรเนี่ยแหวกหญ้าให้งูตื่นเหรอ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ยังข้าได้
โอเคมีทอยแล้วครับ เราจะไม่กลัวแรดไม่กลัวกีฬาเลยครับเพราะว่าเราชุดเดียวไม่หายแล้ว
ทะเลลึกแต่ตอนนี้ข้าล้มเลิก เที่ยวอสูรทะเล ยังข้าได้ เส้นทางบางเส้นต้องเดินผ่านไปให้ได้
โอ้ยมันติ่มเกินฝั่งนู้นน่ะ
ด้วยตัวเอง
กูล่าเหยื่อไม่ได้เลยเอ้ย เอากูได้กลิ่นเลือดกูได้กลิ่นเลือด ไอ้เจมได้กลิ่นไหมเลือดอะ
เลือดเลือดเพื่อนไหลแล้ว
ผู้อ่อนแอมักมีชะตากรรมที่
เอ๊ะ
ไปไหน
ไปไปไหนไปไหนหลบหลบหลบ damage หลบ damage ได้กลิ่นเลือดกูเองตัวเองเลือดตัวเองที่กูได้กลิ่นอะ ไป นี่ทำไมแขนหวานจังเลย
เย
เฮ้
้
เฮ้ยโอ้ยตัวโกง
โอ้
ก็ประมาณนี้สำหรับปลาฉลามวีคก็ปลาฉลามนะครับก็เป็นอีกหนึ่งในตัวที่เราจะต้องแบนแบนวะแต่ส่วนใหญ่ไม่ไม่ก็หลุดแบนนะเพราะว่าถ้าให้เลือกแบนฉลามกับแบนโบ
กว่าจะโกง ก็
แบนโบบาลันดีกว่า เพราะว่า late game ไปโบ โบโบมันเก่งมากโบมันเก่งเกินไปแรงสูงคือสู้โบไม่ได้ไม่มีตัวไหนสู้โบได้ก็ผมว่าไอ้บิลโล่เป็นหนึ่งในตัวที่ต้องแบนนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์อ๋ออย่าลืมไปติดตามน้องเจสันกันด้วยนะครับอ่ะช่วงทางประมาณนี้คลิปนี้เจอกันคลิปอ๋อ item ประมาณนี้นะครับ item เราจะประมาณนี้นะเราจะเล่นพอเรามีดาบอึดเนี่ยเราจะบวกเราจะเป็นตัวเปิดให้ได้นะครับแล้วก็โอดินวิวจะสู้กับตัวกายภาพได้ดีครับตัวตัวไม่ไม่มีทางแพ้ครับมันวิ่งวิ่งตามเราไม่ทันแน่นอนครับพอมีโอดินวิวนะครับส่วนพอได้ทอยได้ทอยเนี่ยตัวเวทสู้เราไม่ได้นะครับ damage ก็จะประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับไปได้ก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ The Diminisher แต่ The Diminisher เนี่ยแต่ The Miniature Mini The Diminisher โอ้ย